พี่ครับเกรดแท้คู่เท่าไหร่ครับ ถ้าซื้อคู่เดียว คู่เดียวของหนูตัวการันตีแท้เริ่มต้นที่ 690 ขึ้นไปค่ะ มี 690 790 890 ขึ้นไปนะคะ ขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วก็สภาพของรองเท้าค่ะ ตัวนี้การันตีแท้ค่ะ ถ้าเกิดเราพบว่าไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันนะคะ ว่าตัว 690 790 จะประมาณไหนนะคะส่องนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นตัว 790 ค่ะ 890 อันนี้จะเป็นไซส์ประมาณ 40 ขึ้นไปนะคะ เดิมๆนะคะ อันนี้การันตีแท้นะคะ 890อันไหนอีก อันนี้ก็ 790 ค่ะนี่อันนี้ก็จะไม่เย็บนะคะ เลือกได้นะคะ มีแบบส่งด้วยแล้วก็ปลีกด้วยแล้วก็อันนี้ 690 690 อันนี้ก็เดิมๆนะคะซอฟเดิมแท้ด้วย การันตีแท้แล้วก็ไม่ได้เย็บเก็บงานมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ คละกันนะคะคละเลทกันนะคะ แล้วแต่รุ่นแล้วก็แล้วแต่สภาพของรองเท้านะคะ ที่พร้อมตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีกล่องด้วยนะ ถ้าเกิดว่าพี่ท่านไหนอยากได้กล่องก็จิ้ม เป็นตะกร้าได้นะคะ น่าจะลงไปคลิปก่อนหน้านี้น่าจะมีอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ถ้าตัวนี้ก็ 1290 นะคะ ถ้าตัวนี้ 1890อันนี้ไม่ได้เย็บนะ อันนี้น่าจะเลอะอะไรนิดนึงประมาณนี้ค่ะ สนใจไซส์อะไรก็ ทางหน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ หน้าโปรไฟล์หนูจะมีม่านเขียวอยู่นะคะ หรือว่าเดี๋ยวหนูขึ้นสีเขียวให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ พอดีไม่ได้ตอบทางแชทต่อๆเลยนะคะ โอนี้ก็มีนะคะ ตอนนี้มี นิดหน่อยค่ะ อันนั้นก็การันตีแท้นะคะสำหรับโอนี้ ร้านอยู่รามอินทราซอย 4กรุงเทพนะคะ